ค่ะลำบ่ทันได้นำหมู่อยู่ ลาไอคำนางฟังบิดามารดาเว้า มาเอาอังในดวงจิต
เออ
ย้อนมีแนวปกปิดสิ่งบ่ดีน้อเอาไว้
เอาไว้
เออเดี๋ยวก็ได้ดอก
นับแต่ลอยเอาได้
ใช่แล้วถ้าเนื้อเพลงถ้า ถ้ากลอนลำมันนั่นคล่องปากมันก็สิได้
บ่มีไผได้ฮู้แต่โดนแล้วดอกทานา
เอาฉากนี้เด้อฉากนี้เด้อจะกัดก่อนเลย
นับแต่พันนั้นนา
น้องหญิงหญิงแล้วก็น้อง
มาเกามาเกี่ยวกันอยู่ในสวน
มาเกี่ยวกาอยู่ในสวน
เกิดประมาณ
เออ
ลำเสร็จอยู่ในหันอยู่ในหัน ช่วงซ้อมคือ ช่วงเรียนลำเรื่องของเปียกปกติมันสิโยนใส่
ลาสิเตยเพลงใดดีวะ
ใส่คำเล่นว่าอยู่ในเรื่องเขามาแบ่งออก
หากร
เดี๋ยวปิดคลิปนี้
แบ่งออกเป็นคำเบาที่ว่าเกินลูกสาวมาเอา
แต่งการแต่งงาน มีลูกมีผัว เฮายังบ่ทันได้มีราชบุตรเคยมาดูแลบ้านแทนเฮาเลย เทวีสิเห็นดีกับพี่บ่ล่ะฮะ
ว่าโอ้นอละพี่เอ๋ย ละพี่เอ๋ย คันพระองค์ตัดแล้วเทวีนี่บ่ว่าผัวคือสร้างทางหลังเมียนี่สิยังตาม ข้ามทะเลแม่น้ำเมียสิยังน้ำตามไป พระองค์ตัดสินใจ ส่วนเมียคือเห็นออก ลูกสิยอมเอาผัวสองนอนเฮียงนั่นบ่ เจ้าเป็นพ่อลองเก่าเว้าเหนือนำเจ้า ผัวไอ้คำฟังแน่นอน โอ้ยลันนา เสด็จพี่เพคะ เมื่อนี้ ในเมื่อเป็นพระประสงค์ของพระองค์เทวีก็เห็นดีเห็นงามนำเสด็จพี่นั่นละเพคะ พอลูกไอคำของเฮาน่ะก็ยังเป็นสาวแล้วแต่ก็ต้องถามลูกเบิ่งก่อนได้เพคะว่ามีเจ้าชายองค์ใดที่อยู่ในอกในใจลูกเฮาหรือยัง
ไป หาวิธีบอก
เอ๊ สวยปานนี้แล้วไอ้ค่ำยังบ่ทันได้เข้ามาหาพ่อเลย อาเอิญเดี๋ยว อันนี้ได้ออกมานำพ่อกับแม่ก่อน
ออกมาเลยออกมาเลย สามออกมาบอก เพราะว่าน้องหญิงกับน้องวันใหม่ยังไม่แข็ง สามก็ต้องเป็นผู้ช่วย
อืม
เดี๋ยวอันล้ำโลดเดี๋ยวผมจะฟ้อน เอาของไม่ได้ของไม่ได้ของไม่
เอ๊ะป่านนี้นี่ไอ้คำยังบ่ทันได้เขามาหาพอเลยพากันตื่นไปเนาะนี่ล่ะซื้อว่าจังไดบัดนี้ ฮะ อันนี้อยู่ในเรื่องไหม เป็นสนมเนาะ สนมหญิง สนมวันใหม่กับสนมหญิง สนมหญิงสนมวันใหม่ ป่านนี้ไอ้คำไปทางใดเนาะก็เห็นเขาฝ่อพอเนาะล่ะ สงสัย
สงสัยบ่ทันตื่นเพคะ เดี๋ยวหม่อมฉันไปตามให้ค่ะ
สี่ห้า ไม่ชุดนี้ออกห้าคน แสดงว่าที่ออก เอาเมื่อกี้ส่งผู้ไหนตอนนี้ยังไม่ออกหนูยังไม่เต้ยออกเมื่อกี้เขาคุยกับสนมเขาอยู่ แล้วก็ยศมาให้สามสามเป็นผู้ไปเอิญ
สนมหญิง สนมยังอีกก่อนสนมไหม สนมหญิงสนมวันใหม่ ตอนนี้ไอ้ค่ำนี่ไปใส่นอคือไปเห็นเขาเฝ้าพอเนอสนม
ฉันก็ยังบ่ทันเห็นเลยเพคะ
หม่อมฉันก็ยังบ่ทันเห็นเลยเพคะ สงสัยสิบ่ทันตื่น
ต้องถามแม่นม ถามแม่นมสามเพคะ ต้องถามแม่นมสามเพคะ
ต้องถามแม่นมสามเพคะ
เออ เอ้ยมอมฉันกับว่าได้พูดนะครับมอมฉันกับตื่นสวยคือกันมอมฉันหัวจะตื่นมาหัน เดี๋ยวมอมฉันไปตามให้ไหมครับ
เอาไปไปไปมันสวยแล้วเห็นพอท่านเห็นไอ้ค่ำขึ้นมาหาพอได้หรือไม่
องค์หญิงไอ้คำถ้าเข่าเป่าเสด็จพ่อเสด็จแม่ไหมครับตื่นเลยมันสายหรอ
ถวายบังคมเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ความสุขจงมีแก่เจ้าใดค่ำ
เสด็จพ่อเสด็จแม่มีเรื่องอันใดเพคะ
พากันกินข้าวเฝ้าพอสวยแท้วันนี้ลูกเลยคือจังสี่ดอกไอ้ค่ำพอมีเรื่องในใจของพออยู่ พอว่าเนี่ยปรึกษาพอปรึกษากับแม่เทวีแล้วว่า เสียงไอ้ค่ำ
ไปกลับมาย้อนเอาคำนี้ลูก เดี๋ยวนี้นะ ที่ใช่ไหนอยู่ในจิตในใจยังแรงเลยเข้าฉากนี้ 5 4 5 4เอาจะเป็นพยานไปยิ่งต้องการถาม
เสด็จแม่เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ มีเรื่องเอิ้นคำไอมามีเรื่องอันใดเพคะ
นอกจากจะไปเปลี่ยนชื่อให้คนอื่นแล้วก็เปลี่ยนชื่อให้ตัวเองด้วยงงมาก
อันไอ้คำมันมีเรื่องอันใดเพคะ
คือจังสี่ดอกลูก คือจังสี่ดอกลูก คือเดี๋ยวนี้นะแม่กับพ่อได้นั่งปรึกษากันว่า อยากให้ลูกน่ะ มีพระสวามี ลูกน่ะมีองค์ชายองค์ใดอยู่ในจิตอยู่ใน
ออกมาคล้องบ้านคล้องเมือง หรือมีชายใดอยู่ในจิตในใจหรือยังลูกว่าจะไหนลูกไอ้ครับ มาเข้าบรรทัดห้า
ได้ค่ะ คือจังสี่ดอกลูก ที่แม่กับพ่อน่ะได้นั่งปรึกษากันอยู่ว่า สิให้ลูกน่ะ
สาวตัวหน้าตัวตากันแล้ว
สิลูกน่ะก็ใหญ่เป็นสาวแล้ว พ่อกับแม่ก็เลยมีความคิดว่า อยากให้ลูกน่ะ ได้แต่งงานมีพระสวามี
เป็นคู่ครอง มีคู่ครอง
มีคู่ครองเนาะค่ะใช้คำว่าคู่ครองดีกว่าเนาะ
แมน
อยากให้ลูกมีคู่ครอง แล้วตัวลูกน่ะ มี
หรือไอ้คำมีไผอยู่ในมีเจ้าชายคนใดมาอยู่ในใจหรือยัง ว่าจังได
แล้วตัวลูกน่ะ มีองค์ชายองค์ใดอยู่ในใจหรือยังล่ะลูก
ว่าจังไดลูกไอ้คำ พร้อมสิ มีคู่ครองเข้าบรรทัดห้า หลังจากไฟอาราบทมาแล้วว่าลูกใหญ่เป็นใส่เป็นสาวใหญ่แล้วสมควรจะมีคู่ครองแล้วหรือมีชายใดอยู่ในจิตในใจหรือยังลูก ไอ้คำ
คือจังสี่ดอกลูก คือพ่อกับแม่ได้นั่งปรึกษากันว่า อยากให้ลูกน่ะ มีคู่ครอง แล้วตัวลูกไอ้คำน่ะมีองค์ชายองค์ใดอยู่ในใจหรือยังล่ะลูก
เป็นเชิงเย้าหยอกผู้ชายหรือมี
มีองค์ชายองค์ใดอยู่ในใจหรือยังล่ะลูก
แง่ลูกสาว ไอ้คำนางเลย แมนมาเลยลูกมันขึ้นรับเลย
ในตอนนี้ ไอ้คำนางฟังบิดามารดาเว้ามันเอาอังในดวงจี ย้อนมีแนวปกปิดสิ่งบ่ดีเนาะเอาไว้ นับแต่ลอยเอาได้พี่ผาแดงเขานอนห่วม
นับแต่ใดพี่ผาแดงเอ้ยเขานอน
เดี๋ยวให้พ่ออันนี้ให้
ซ้ำคำให้มันได้
บ่มีไผใด หูแต่โดนแล้วดอกผ่านมา นับแต่เพิ่นนั้นนามาเกี่ยวกายอยู่ในสวน เรื่องบ่ดี เรื่องบ่ดีบ่บังควรไอ้คำทำลงใด
เรื่องว่าดีลูกเป็นคำเป็นคำพูดไม่ต้องไปเล่นเสียง
เลยเก็บปกปิดไว้
เรื่องบ่ดีบ่บังควรไอ้คำทำลงแล้วทำลงได้
ดีค่ะ เลยเก็บปกปิดไว้ในใจหลายเดือนผ่าน เพิ่นได้กลับสู่บ้านผาพงแล้วบ่เต่ามา นาคนฟัง โอ้ ยโอ้ยนา โอ้ยน้อยละนา เสด็จพ่อเสด็จแม่พี่คะ
พูดหวานๆพูดหวานๆเสด็จพ่อเสด็จแม่พี่คะ
เสด็จพ่อเสด็จแม่พี่คะ ไอ้ข้ามีเรื่องในใจจะสารภาพพี่คะเสด็จพ่อเส ด็จแม่
คือลูก อย่าไปพูด
คือลูก
มันจะเป็นคำตรงนี้ก็คือเธอจะสารภาพผิดแต่พี่เลี้ยงครูไปก่อนเข้าใจว่าให้มันคำต่อเนื่องกัน
พอหนูพูดว่าคือลูก และพี่สุก็จะเสริมเข้ามา
เออ คือหวานหวานลูกเพราะเรามีความผิดในใจของเราก็คือ เสด็จพ่อเสด็จแม่ไหมคะไอ้คำมีความจริงที่สารภาพไหมคะ คือลูก หยุดทั้งคุณกับมาเลย
เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ ไอ้ข้ามีเรื่องความไอ้ข้ามีความจริงในใจที่สารภาพเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่ คือลูก
เออ อุ้งอิงตอนนี้ต้องเข้ามาสวมบทกับพี่สุหยุด
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
เพราะว่าเอาอารมณ์ประมาณว่า ถ้าคนนี้พูดเขาตายเบิด เออ ใช่ ว่าไปสิเป็นนางเอกเลยสิไม่ได้เปลี่ยนหรอก
บอก เป็นประกบ
แม่ หยุดนะพี่ครับ
หยุดนะพี่คะ
หยุดนะพี่ดา
พี่สูเข้ามา
บ่ได้ได้ไหมคะ
เนียนกว่านี้ไอ้หวาน
ให้หูบ่ได้
เออ นั่นแหละประมาณนี้ประมาณนี้
เข้าใจป้า
นะ คือไอ้ออมแอมส่งอารมณ์มาก็คือเรามีความผิดเสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ ไอ้คำมีความจริงสิ สารภาพเพคะคือลูก เออ
เดี๋ยวขอใหม่นะคะ
ส่งอารมณ์มาใหม่
เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ
ว่าจังใดไอ้คำ
คือไอ้คำมีความจริงในใจสารภาพเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
คือลูก
คือลูก
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ไอ้จังสันบอก
ให้ลูกก็ได้ แต่อารมณ์นี้ก็คือออมแอมหันหยุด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 ออมแอมหันกลับมาทันทีลูกก็ทำเป็น พ่อกับแม่ก็ทำเป็นหัวลูกทางเดียวไปทั้งคนนะเพราะว่าเขาสีบอกความจริงกันแล้วนี่ เออ นั่นแหละให้เขา เล่น
เขาก็เรียนแล้วก็ไป
แยกใช่เล่นละครไปแต่ว่าเขาจะเห็นเป็นหนังสองจอนะลูกแยกออกจาก
ไปเดี๋ยว เดี๋ยวเราก็ไป
เอาเป็นอะไรสุด
บ่เป็นหยังดอกเพคะเสด็จพ่อ เพียงแค่ลูกบ่เคยมีชายใดมาเกี่ยวพัน
เมื่อกี้ส่งไปแล้วใช่ไหมส่งอารมณ์มาแล้ว
ใช่ค่ะส่งแล้ว
โอ้ตายแท้ๆเดี๋ยวข้อขาดกันเหมือนพระธิดาคู่
ไอ้คำ ซุบซิบอีหยังกันละโหฮะ มีเรื่องอย่างในใจคืออำอำอึ่งอึ่งเนี่ย
บ่หยังดอกเพคะเสด็จพ่อ เพียงแต่ว่า ไอ้คำบ่เคยมีชายใดมาเกี่ยวมาคุยเลย เสด็จพ่อใส่ไอ้คำเลือกผู้ใดเพคะ
แต่ว่าก็หันไปประมาณ
เรื่องนี้บ่ยากดอกไอ้คำเอ้ย พอคิดไปแล้วล่ะเรื่องนี้ พอเสนาอามาตย์ ให้ไปเป้าประกาศตามหัวเมืองต่างๆ เพื่อให้ ทุกคนเนี่ยมาแข่งบั้งไฟ ในมือขึ้น15 ค่ำเดือน 6ถ้าบั้งไฟองค์ชายเมืองใดชนะ พอใส่ไอ้ค่ำนี่ละ ถ้าองค์ชายเมืองใดแข่งบั้งไฟชนะ องค์ชายเมืองนั้นใส่ไอ้ค่ำไปเป็นเมียทันทีเลย
พระองค์
เห็นดีกับพี่บ่ล่ะเทวี
ไปตามน้ำกันนึกว่าไม่หยัง
พระองค์
แต่ว่าพี่หันมาเรียนพี่น้ำแม่เลย
ท่านบังไหนแพ้ม่อมฉันขอเอาด้วยไหมคะ
บั้งไหนแพ้
แม่นไหมครับม่อมฉันของขาดไหมครับ เมืองไหนบั้งไฟแพ้ม่อมฉันขอเอาไหมครับ
เอาตามนั่นก็แล้วกัน
ม่อมฉันนะไหมครับ
เอาตามนั่นก็แล้วกัน
โอเคไหมครับ
โอเค
เทวีเห็นดีกับพี่บ่ล่ะนะ
ชีวิตของ